สรุปดราม่าไฮโซปิงนอนแผ่ร้องแอ๊ที่โอซาก้าจนคนญี่ปุ่นด่าคนไทยยับล่าสุดผลพลิกล็อกเฉยดราม่าร้อนระอุในโลกโซเชียลเมื่อไฮโซปิงหรือน้องปิงน่ารักดาว TikTok ผู้โด่งดังจากคอนเทนต์แนวแปลกๆออกไปทำคอนเทนต์ที่ญี่ปุ่นด้วยการนอนแผ่ร้องแอ๊หรือ AdultBaby กลางที่สาธารณะจนโดนชาวเน็ตถล่มยับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนญี่ปุ่นที่ต่างออกมาแสดงความไม่พอใจไฮโซปิงคือใครไฮโซปิงหรือน้องปิงน่ารักเป็นดาว TikTok และคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่มักทำคอนเทนต์แปลกๆเพื่อเรียกร้องความสนใจและยอดวิวเช่นถอดเสื้อเดินห้างแกล้งทานอาหารมุมมามใส่คนไม่รู้จักแกล้งสะกิดหัวคนอื่นถอดเสื้อเดินสยามไปกินพิซซ่าของผู้หญิงที่นั่งทานคนเดียวจนผู้หญิงไม่ทานต่อเพราะรับไม่ได้นอนแผ่ร้องแอ๊ที่ญี่ปุ่นไฮโซปิงไปทำท่านอนแผ่ร้องแอ๊ที่ญี่ปุ่นทั้งบนรถไฟและหน้าป้ายกูริโกะสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของเมืองโอซาก้าการกระทำของไฮโซปิงทำให้ชาวเน็ตไทยแห่สวดยับบางเพจถึงกับนำเรื่องนี้ไปโพสต์และวิจารณ์อย่างรุนแรงดราม่าข้ามชาติคนญี่ปุ่นเองก็ไม่พอใจกับการกระทำของไฮโซปิงมีชาวเน็ตญี่ปุ่นหลายคนออกมาแสดงความไม่พอใจผ่านโซเชียลมีเดียมุมมองของชาวเน็ตบางคนมองว่าการกระทำของไฮโซปิงเป็นการสร้างความรำคาญให้กับคนอื่นบางคนมองว่าไฮโซปิงเป็นตัวแทนของคนไทยที่ไม่มีมารยาทบางคนมองว่าไฮโซปิงควรได้รับโทษจากการกระทำของตนเองไฮโซปิงตอบโต้ดราม่าไฮโซปิงออกมาตอบโต้ดราม่าด้วยการอ้างว่าการทำตัวเป็น AdultBaby เป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลแต่คำตอบของไฮโซปิงกลับยิ่งทำให้ชาวเน็ตโกรธมากขึ้นมุมมองของชาวเน็ตบางคนมองว่าไฮโซปิงกำลังใช้คำว่าเสรีภาพเป็นข้ออ้างในการทำตัวไม่เหมาะสมบางคนมองว่าไฮโซปิงไม่ควรใช้การทำตัวเป็น AdultBaby เป็นข้ออ้างในการสร้างความรำคาญให้กับคนอื่นบางคนมองว่าไฮโซปิงควรต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองคนญี่ปุ่นออกมาด่าชาวเน็ตญี่ปุ่นหลายคนได้นำคลิปของไฮโซปิงไปโพสต์และแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงมุมมองของชาวเน็ตบางคนมองว่าไฮโซปิงเป็นตัวแทนของคนไทยที่ไม่มีมารยาทบางคนมองว่าไฮโซปิงเป็นคนน่ารังเกียจบางคนมองว่าไฮโซปิงควรจะโดนไล่ออกจากโอซาก้าไฮโซปิงยุติการทำคลิปสุดท้ายไฮโซปิงก็ได้ออกมาประกาศยุติการทำคลิปโดยอ้างว่าตนเองรู้สึกท้อแท้และหมดกำลังใจมุมมองของชาวเน็ตบางคนมองว่าไฮโซปิงกำลังสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูดีบางคนมองว่าไฮโซปิงกำลังเล่นละครบางคนมองว่าไฮโซปิงกำลังใช้กลยุทธ์ในการเรียกร้องความสนใจ สรุป ดราม่าไฮโซปิงถือเป็นดราม่าที่สะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างทางวัฒนธรรมระหว่างไทยและญี่ปุ่น นอกจากนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมของคนไทยบางกลุ่ม ที่ไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อผู้อื่น